สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พามาเลาะ ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่เรือช้อนขยะนะคะเพื่อนๆมาเลาะชมบรรยากาศยามเย็นนะคะท่าเรือวันชัยนะคะ เห็นฟันขโมงเลยไหมเพื่อนๆ เรือข้ามไป ฝั่งซิมซาจุยนะคะ ซิมซาจุยนี่เรือตักขยะนะคะเพื่อนๆ ไล่ช้อนตักขยะ ในทะเลนะคะเพื่อนๆ นะ ฟันขโมงเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆวิ่งฟันดำไปเลยนะคะเพื่อนๆกบท้องทะเลเลยนะคะ วันนี้ฟ้าออกฟ้าใสหน่อยนะคะเพื่อนๆบรรยากาศท่าเรือ ยามเย็น เพื่อนๆตอนนี้ยามเย็นนะคะเพื่อนๆฟ้าใสนะคะ ฝนไม่ตก ก็มีเรือต่างๆนะคะ แล่นอยู่ท้องทะเลมีทั้งเรือใบเรือ ข้ามไปฝั่งซิมซาจุยนะคะจิมซาจุยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเรือนี้กำลังข้ามไปฝั่งจิมซาจุยนะคะ Yuk Thai พามาเลาะท่าเรือวันชัยนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมากวันนี้ แม่บ้านเยอะนะคะเพื่อนๆ ทางด้านนี้จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆย้อนแสง มีเรือตักขยะหลายลำเลยนะคะเพื่อนๆอยู่กลางทะเลนะคะ เรือตักขยะ กลางทะเลหลายลำเลยนะคะ ทางด้านนี้ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรนะคะเพื่อนๆ คิดว่าเตรียมงานวัน ใกล้คริสต์มาสนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นซุ้มอะไรนะคะ วันนี้ท้องฟ้าค่อยสดใสนะคะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นริมทะเลท่าเรือวันชัยนะคะเพื่อนๆ ดูคลื่นดูคลื่นดูคลื่น ดูเรือ ตักขยะเพื่อนๆ โต้คลื่น สองลำคู่เลยนะคะ เรือตักขยะ วันนี้ยามเย็นค่อยสดใสนะคะเพื่อนๆ มีเรือใบ มีอยู่ลำเดียวเรือใบลอยอยู่กลางทะเลเพื่อนๆ มีอยู่ลำเดียวนะคะลอยอยู่กลางทะเล เห็นไหมเพื่อนๆ ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือนะคะ ตรงนี้จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ ย้อนแสงท่าเรือวันชัยนะคะ เรือสองลำนี้ ที่จะเตรียมข้ามไปฝั่ง จิมซาจุยนะคะ ฝั่งโน้นคือฝั่งจิมซาจุยนะคะ Yuk Thai พามาเลาะ เดินเล่นแถวท่าเรือวันชัยนะคะเพื่อนๆ รู้ ตรงนี้คนเดินเยอะนะคะถนนคนเดินพักผ่อนยามเย็นกันนะคะ คนจะมานั่งพักผ่อนชมวิว วันหยุดนะคะ บ้างก็นั่งเรือกินลมชมวิวนะคะเพื่อนๆ นั่งเรือกินลำนี้ลำนี้กำลังวิ่ง กินลมชมวิวนะคะ เรือใบน้อย ลอยอยู่กลางทะเล ทางนี้จะไม่ย้อนแสงนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าไปด้านนี้มันจะมืดจะย้อนแสงนะคะ ย้อนแสงนะคะเพื่อนๆย้อนแสง จะย้อนแสงนะคะ ย้อนแสง เรือใบน้อยลอยอยู่กลางทะเลนะคะเพื่อนๆ ด้านนู้นก็เป็นเรือตักขยะวิ่งไปทางนู้นนะคะถ้าล่องไปทางใต้ขึ้นไปทางนู้นนะ ก็จะเป็น North Point นะคะ อ่าวตรงนี้ที่ขาวๆนี้ตรงนี้ก็เป็นคอสวีเบย์นะคะเพื่อนๆมีเรือจอดเยอะมีทั้งเรือใบเรือ เนี่ยอ่าวเนี่ย ตรงสะพานโค้งตึกขาวๆเนี่ยที่ขาวๆเตี้ยๆริมทะเลเนี่ย คอสวีเบย์นะคะเพื่อนๆ อ่าวคอสวีเบย์ มีเรือสินค้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆเรือสินค้า เสียงเรือลำนี้ นี่ลำนี้ลำนี้ ดังเลยนะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ